สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ จะพามาลุยสุสานเกยตื้นนะครับ สุสานเกยตื้นก็คือ สุสานที่ตอนแรกครับ ตอนเริ่มเกมที่เราจะต้องใช้ดาบหินเปิดเข้าไปครับ ไปเก็บ ดราก้อนซิลนะครับ หรือตรามังกรที่ช่วยให้ใช้ skill มังกรแรงขึ้นนะครับ แต่วันนี้จะจบแบบ 100% เลยนะครับ ก็คือสามารถจัดการกับรถม้าได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมี drop ธนู ใหญ่พฤกษาทองด้วยครับผม ถ้าใครมาตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยนะครับ ก็จะได้ธนูพฤกษาทอง ธนูใหญ่พฤกษาทองเนี่ยใช้ตั้งแต่ต้นเกมเลยครับ ไปลุยกันเลยครับ ตอนแรกจะยังไม่มีอะไรนะครับ พอรถกลับตัวก็รีบวิ่งไปเลยนะฮะ ปึ๊บ ไปซ่อนที่บล็อกที่2นะครับ จากนั้นวิ่งต่อครับผม วิ่งมาฮะ รีบจัดการนะครับ ปึ๊บ อันนี้จะต้องรอให้รถมันกลับตัวก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อย โดดลงไปทางด้านขวา โดดลงไปเลยครับ วิ่งครับ วิ่ง สังเกตจะมีช่องว่างอยู่นะครับ พยายามโดดไป ตรงนี้จะมี ลูกกระจอกอยู่ตัวนะครับ ต้องระวังให้ดีนะฮะ โดนตลอดเลย พยายามเคลียร์ครับ เพราะว่ามันจะตามไม่เลิกเลยฮะ ตรงนี้เรางัดธนูขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะยิงให้ฐานไฟมันยุบลงไปนะครับ ใครอยากไปเก็บของก็เชิญได้เลยนะฮะ ตรงนี้จะมีของให้เก็บ ตรงไปครับ ตรงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวฝั่งตรงข้ามเนี้ยนะครับ ก็จะมีองค์ชายร้อยแขนนะครับ มาดักอยู่ ถ้าเราไปเก็บ มันจะ มี เครื่องรางหยาดพระพรนะครับ ให้เก็บอยู่ฝั่งนู้น ทีนี้ใครเก็บแล้วนะครับ ก็โดดลงมาได้เลยครับ โดดมาโดดอีกขั้นหนึ่งนะครับ วิ่งฮะ ออกซ้าย มืดๆนะครับ เปิดไฟนิดนึง ตรงนี้จะมีลิฟต์นะครับ ใครมาครั้งแรกก็คือสามารถขึ้นได้เลยเนาะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเจอทหาร ถ้าใครที่เลเวลยังไม่สูงมากจะค่อนข้างที่เก่งเลยนะครับ พยายาม หลบการโจมตีให้ได้นะครับ แล้วก็สวนกลับ ตรงไปเลยครับผม อันนี้เป็นทหารตัวที่บอกนะครับ พยายามวิ่งเข้าไปใส่เลยครับ เปิดก่อน ทีนี้มาถึงไฮไลท์แล้วนะครับ วิธีจัดการกับรถม้านะครับ พยายามเล็งให้ดีนะครับ ก็คือไปถึงให้มันรับหน้าเราไปครับ แล้วก็ถึงจุดกลับตัว ทีเนี้ย อันนี้คือที่ช็อตที่ผมให้ดูเนี่ยคือผมพลาดนะครับ พยายามลองอยู่ว่าจะทำยังไงให้มัน ตกลงใส่หัวพอดีนะครับ วิธีการก็คือ ให้มันไปให้สุดก่อนครับ แล้วมันจะกลับตัวลงมา ทีนี้เรารีบยิงครับ ยิงเลย ปึ๊บ นะครับ อันนี้พลาดนะครับ ต้องเล็งไว้ก่อนนะฮะ เล็งไว้ก่อน จะยากนิดนึงครับ มันก็ยังไม่โดนนะครับ ค่อนข้างยากเลย กลับมาใหม่นะครับ ถังหมด นี่นะครับ ให้มันถอยหลังไป กลับตัวแล้วครับ เตรียมตัวยิง ยิงไม่โดนนะครับ เล็งไม่ดี ใครใช้เมาส์เล็งน่าจะง่ายนะครับ ผมว่า คือชึบ ฮึบ พยายามเล็งนะครับ ใช้จอยเล็งจะใช้ยากนิดหน่อย เดี๋ยวเวลานิดนึงครับ อยากให้ดูเรื่องการเล็งกับการดูตัว รถม้านะครับ ว่าจะยิงอย่างไรให้มันถูก มาที่หลัง ให้มันไปเลยครับ เอาละเตรียมตัวยิง ปึ๊บ โอ้อันนี้เร็วไปนะครับเร็วไป ครั้งสุดท้ายนะครับครั้งสุดท้าย ปึ๊บ โอเค นะครับ ตัวรถม้าก็จะ drop ธนูใหญ่พฤกษาทองมานะครับให้ใช้ใครมาตั้งแต่ต้นเกมก็มีธนูใช้ตั้งแต่แรกเลยนะครับ ค่อนข้าง work โอเครถม้าตายแล้ว เราสับกันเลยครับวิ่ง ไปล่า Dragon Seal ได้เลยครับ วิ่งสบายครับชิลเลยทีนี้ วิ่งอย่างเดียวฮะ เดี๋ยวจะมีพวกลูกกระจอกลูกน้องนะครับก็สามารถฆ่าได้ตามสะดวกครับหรือจะวิ่งผ่านไปเลยก็ได้นะครับ มาใต้ผมก็เลยรีบฆ่ามันก่อน การครับ โอเค จะ drop ตาผู้กลืนกินมังกรนะครับ ไปต่อครับ ไปถึงห้องบอสเลยจะบอกวิธีเดินไปห้องบอสด้วยนะครับบางคนไม่ทราบนะบางคนมาเก็บตาผู้กลืนกินมังกรเสร็จปุ๊บก็ออกเลยนะครับ บอสจะเป็น หนอนที่มีหลายๆตัวหนอนที่ จะ drop ไอ้เมล็ดทองครับ ไปด้านนี้เลยครับ เรียบร้อยครับผม ขอบคุณมากนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะ พยายามลงคลิปให้ได้ทุกวันนะครับพยายามหาข้อมูลดีๆมาให้เพื่อนๆนะฮะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ